ทอดไข่ไม่ใส่น้ำมันค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เสียงอะไรไม่รู้นะ ทอดไข่ไม่ใช้น้ำมันนะคะ มันก็กระทะก็ไม่อบ ก็ไม่มีนะคะ แค่ราด ราด ราดให้มันตรงโน้นนะคะทุกคนนะคะ ได้แค่นี้แหละค่ะ แม่นมพวงมณีนะคะ วันนี้ทอดไข่ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ไปกันยาวๆ เลยค่ะ ทอดไข่เอาน้ำมันขลุกขลิกราดเฉพาะตูดนะ เพราะว่ากระทะเราอะหมดอายุมั้ง ประมาณนั้นนะเนาะ ซื้อนานแล้วค่ะทุกคน เป็นสิบๆ ปีแล้วค่ะ ก็ใช้บ่อยอะ ประมาณว่าใช้บ่อยอะ แต่มันเกิดอาการด้วยว่า สึกหรอไปมั้ง ประมาณเนี้ย แล้วก็ใช้ได้อยู่นะทุกคนนะคะ แล้วก็เอากลิ้งนะ เอาไข่ลงไปแล้วก็กลิ้ง กลิ้งไปทั่วเลย มันไม่มีน้ำมันนะทุกคน เอากลิ้งไว้ข้างกระทะนะ ออกมาได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละเนาะ เอาทิ้งไว้อะ ลืมไปอะ ไปเล่นหน้าบ้านนู่นน่ะทุกคน ไปเปิดสปริงเกอร์หน้าบ้าน ไปเล่นน้ำอยู่หน้าบ้านนะ ลืมไปเปิดไฟเบาๆ ไว้นะ แค่แป๊บเดียวเองทุกคนค่ะ ไปเอาต้นหอมนั่นแหละ เออ ไปเอาต้นหอมมาใส่นั่นแหละ ก็สงสัยไม่สุกง่ายละมั้ง คิดในใจนะ ที่ไหนได้ กลายเป็นออกเกรียมๆ ไปนิดหนึ่ง ก็ขอโทษขออภัยเด้อ ก็ฝากไว้กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะคะ แม่นมพวงมณีชีวิตเรียบง่ายค่ะ
ได้ค่ะ ไม่ขม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะแว้นหาพี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ เช่นเคยเด้อ
แน่ แต่ใจเย็นๆ นะคะ
ช่วงนี้ก็เน็ตล่มไปอีกหนึ่งเครือข่ายนะ
ว่าตอน 5 โมงเย็นที่ว่าแม่สายทอง
มาติดๆ อะ คือมันล่มแหละ อยากปล่อยก็ปล่อย อยากหยุดก็หยุดอะ หมุนหมุนหมุนประมาณนั้นน่ะ ขึ้นไลฟ์ก็มีกระตุกกระตุกประมาณนั้นนะ
เป็นพักๆ อะไรประมาณนี้
เนี่ยค่ะทุกคน เราก็น่าจะพอแล้วมั้ง
เครือข่ายที่ไปข้าม
น่าจะพอแล้วมั้ง ใส่จานหรือเปล่า
พอแล้ว ยกขึ้นกระทะแล้ว
<laughs> เอาใส่จานแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ว้าว นู่นค่ะทุกคน ยังร้อนอยู่เลยเนาะ เสียท่านะ ไหม้ไปนิดหนึ่งนะ มะเขือเทศสุก รอมะเขือเทศนั่นแหละ ก็เลยเกรียมไปนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ขมนะทุกคน ไม่ขมนะ นี่ค่ะทุกคน ก็หน้าตาก็ได้ประมาณนี้นะคะ
ไม่เก่งแต่ก็พอทำได้ พอบ้านๆ ไปค่ะ
ฝากไว้นะคะทุกคน แอดก็ไม่กินน้ำมันนะทุกคน ก็ใส่
สมุนไพรเป็นหลัก
ใส่ถั่วพูเนาะ มะเขือเทศ แล้วก็อะไรอีกเนาะ ใส่สองสามอย่างอะ
ลูกกระเจี๊ยบเขียว
อะไร ไอ้มะเขือ กระเจี๊ยบเนาะ กระเจี๊ยบ ใส่กระเจี๊ยบไป ฝักสองฝักเลยแหละ
อ้าว แล้วก็สุกแล้วนะคะ ร้อนอุ่ยๆ เลยนะคะทุกคนเนี่ย ไข่เจียวไม่ใส่น้ำมันเลย <laughs> เอากระทะแบบโดดๆ เลยนะคะเนี่ยค่ะทุกคน
ได้ข้าวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ ค่ะทุกคน กินแค่พออิ่มพอประทังชีวิตไปนะ เห็นมะเขือเครือไหม มะเขือเครือก็คือมะเขือกระเจี๊ยบนะคะทุกคนเนี่ยนะ เขียวๆ นะคะ กระเจี๊ยบกับถั่วพูเนาะ ถั่วพูอะกรุบๆ เลยนะ เราใส่ ก็มะเขือเทศก็แค่นั้นนะ แค่นี้ก็ได้สารอาหารแล้วแหละ ก็อร่อยไปอีกรูปแบบนะ ไม่เคยทำก็ทำไปเถอะทุกคน มันไม่เสียหลายอะไรหรอก อยากทำอะไรก็ทำไปเนาะ เป็นเวอร์ชั่นของเราเนาะ เหมือนพิซซ่าไหม <laughs> คล้ายๆ คลึงกับพิซซ่าไหมทุกคน <laughs> แอดก็ทำไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนหนึ่งเดียวในโลก <laughs> จริงๆ นะ ทำน้ำจิ้มต่อค่ะทุกคน กินกับน้ำจิ้มนี่แหละ จบแค่นี้แหละ กระเทียมก็ทุบเอานะ พอดีเอาครกไปโขลกไอ้พริกลาบอะ ลืมล้างค่ะทุกคน จะล้างก็มันเปียกเนาะ พอมันเปียกก็มาทุบอะนะคะ ประมาณนี้เนาะ
แล้วก็มาสับต่อ
แล้วก็มะนาวก็ได้ซีกหนึ่ง ประมาณนี้สับเอาค่ะ
กินง่ายอยู่ง่ายประมาณเนี้ย
ทุบแล้วก็สับเอานะ
ไม่ต้องเรื่องมากมาย
พอได้ประทังชีวิตไปค่ะทุกคนเนี่ย ก็ใส่น้ำตาลนิดๆ นะคะ ใส่ผงนัวหน่อยๆ นะคะ นั่นค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมลงไปแล้วนะคะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เออเหอ เออเหอ อะไรเกิดขึ้นเนาะ ทุกท่านทุกคนเอ้ย ดูเอานะคะ ดูเอานะคะ อือหือ นี่ค่ะ จะเติมอะไรนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเติมอะไรนิดหน่อย
น้ำปลามาดีกว่า
โน่นค่ะ โน่นค่ะ
เพิ่มน้ำปลาเข้าไป
นั่นค่ะ
ผงนัวใส่ละ
อะไรมั่วๆ ไม่รู้ทีเนี้ย อ่าฮะ
นี่ค่ะ ใส่เลย บีบลงไปเลยนะคะ น้ำปลาค่ะ จะตามด้วยมะนาว มะนาว มะนาวซีกใหญ่ๆ เนาะ มะนาวเขาเรียกอะไรนะ มะนาวเลมอนนะ เขาไม่มีกลิ่นหอมนะ แต่เขาก็เปรี้ยวนะ เปรี้ยวนะ แต่ไม่เปรี้ยวจี๊ดนะ ประมาณนี้นะ ไม่รู้เหมือนกัน แอดก็รู้สึกว่าไม่เปรี้ยวจี๊ดนะ ก็ทำไปแหละ ประมาณเนี้ย นั่น มะนาวลงแล้วนะ นี่ลงไปแล้วเรียบร้อยทุกคน น้ำก็เยอะเหมือนกันเนอะ น้ำของเขาอะ นั่นนะ ได้เยอะอย่างเยอะเลย <laughs> ใส่ไปค่ะ ไม่พอมีอีกนะ ลูกเบ้อเริ่มเทิ่มแล้วอยู่ข้างๆ นะคะ แต่ก็พอดีอะเนาะ ประมาณนี้ได้เยอะเหมือนกันนะทุกคน ดูน้ำเนี่ย ก็หยดยังไม่นั่นเลย เราบีบมันก็บีบจนหมดแหละ หยดสุดท้ายแหละ บีบเอาจนไม่เหลือแหละ นั่นค่ะ <laughs> โอเค ตามนั้นเลย ก็ได้แหละ พอแล้ว ประมาณนี้ หิวแล้วทุกคน หิวแล้ว ไม่ต้องลีลาอะไรมากมายหรอก หิวก็จัดนะคะ มันเป็นของเราเองเนาะ ประมาณเนี้ย เรากินเอง ไม่ใช่ว่าเอาให้ใคร แต่ก่อนเราก็ทำนะ ทำอยู่ที่ร้านเราก็ทำนะ น้ำพริกปลา น้ำพริกเนี่ย น้ำพริกน้ำปลาเนี่ยค่ะ นี่เราทำเป็นโหลโหลโหล วางวางวาง เขาอยากได้เท่าไหร่เขาก็มานั่นเอา แต่ก่อนมันใช้ไอ้ขี้หนู พริกขี้หนูสวนนะ มันจะหอมนะทุกคน อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเด้อ พริกขี้หนูสวนอาจจะดีมาก นี่อะ เสร็จแล้ว เอามารวมที่จานเลยทีเดียวเลยทุกคนคะ นี่แค่นี้ก็ยกไปกินได้แล้วนะ ไม่เรื่องมากเลย แม่นมไม่เรื่องมาก กินคนเดียวอยู่คนเดียวเนี่ย นี่ พอกินได้พออยู่ประทังชีวิตไปนะ เออ ไม่ต้องอะไรมากมายหรอก ไม่ได้เอาราดเด้อ ถ้าราดแล้วเดี๋ยวเผ็ดมันคืนไม่ได้นะ <laughs> เอาไอ้ไข่มาจิ้มเอาแค่นั้นนะ จิ้มทุกครั้งนะ ถ้าเอาราดอะไม่ได้นะ คืนไม่ได้นะ เดี๋ยวมันเค็มไปอะไรไปนะ ถ้าจิ้มมาจิ้มหนักจิ้มเบาแค่นั้นแหละ เราก็นั่นนะ อ่ะ แต่งจานนิดนึงประมาณเนี้ย ใครรู้ไหมว่าเป็นต้นอะไร เป็นผักชนิดไหนที่เอามาวางไว้ตรงนั้น ใครทายได้มั้ง ใครทายถูก มีใครถูกมาก มีใครทายถูก ถ้าเขาใช้ประจำอ่ะ ซื้อมาประจำจะรู้นะ จะซื้อมาประจำอะจะรู้ว่าเป็นต้นอะไรเนาะ เป็นผักอะไรที่เอามาแต่งนะ เอามาแต่งจานเฉยๆค่ะทุกคน เอามาแต่งจานค่ะ ใครเดาได้นะ เดามาเด้อ ทายมาเด้อ มันคืออะไรนะคะ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เราก็มาตกแต่งจานนะทุกคน ตกแต่งเข้าไปค่ะ ก็กินได้นะ แต่เขาออกรสขมๆอะ ทั้งหัวและใบเขานะจะออกขมๆอะนะ ประมาณเนี้ย มันอยู่ในตระกูลหัวหัวนั่นแหละนะ น่าทานไหมคะทุกคน <laughs> ตรงนี้ไม่น่าทาน <laughs> เกรียมไปนิดหนึ่ง <laughs> อ่าฮะ เนี่ยทุกคน ก็พอกินได้นะทุกคนค่ะ แอดเป็นคนง่ายๆ อยู่ง่ายๆไง มื้อค่ำไงทุกคน มื้อค่ำนะ มื้อค่ำค่ะนี่ค่ะ ใครรู้จักมั่งเนี่ย นะ ใครรู้จักเดี๋ยวไปเฉลยวันที่นู่นนะเนาะ วันที่เราปล่อยพรีเมียร์เนาะ ไปเฉลยตรงนู้นนะนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็ยังไม่จบนะ ก็ยังไม่จบนะ เดี๋ยวเอาให้จบเนาะ แอดก็ทำอะไรก็นี่แหละ ทุกคนชอบถ่ายเวียนไปเวียน
เวลากินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย มีแค่นี้เด้อ แค่นี้จริงๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์นะคะทุกคน มาค่ะ มากินด้วยกันเด้อเจ้า นี่มีน้ำจิ้มแค่นี้แหละ เออ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆเนาะ ประมาณนี้ มาเด้อ มาเด้อ นี่ ตะเอียะ ฟังเสียงกบเสียงเขียดเด้อพี่น้องตังหลาย เปิ้นตึงฮ้อง ฮ้อง ฮ้องวันค่ำคืนฮุ่ง ฮ้อง 24 ชั่วโมงอะ เออ ประมาณนั้นน่ะ 24 ชั่วโมงอะ ประมาณนั้นนะ เออฮะ
เล่าสู่กั๋นฟัง มาเน่อ มากิ๋นข้าวเผาตวยกั๋นเน่อ ข้าวเผาก็คือข้าวแลงนะ มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ลำลำเจ้า ถือว่าเป๋นเสียงธรรมชาติแล้วกั๋นเด้อ ทุกคนค่ะ มาทานด้วยกั๋นค่ะ พร้อมแล้ว มาเน่อเจ้า มากิ๋นกับแม่นมเด้อ แม่นมพวงมณี ยินดีกู้คู่กู้คนเด้อ ตี้มาแวะแอ่วหาแม่นมเด้อ ต๋อนต๊ายๆ ก็ขออู้กำเมืองและอู้ภาษายองตวยเน่อ มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ปี้น้องป้องปาย เจ้าปี้นายน้อง เจิญเจ้า เจิญมานั่งตุ้มโฮมตวยกั๋นเน่อ มานั่งแหวดกับข้าวเน่อ มานั่งกิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ มื้อค่ำนะ ข้าวเผานะ มื้อแลงก็ฮ้องว่าข้าวเผาเน่อ ภาษายองนะ ข้าวเมื่องายนะ เมื่องายก็คือเมื่อเจ๊าเนาะ ข้าวตอนก็คือข้าวกลางวันเน่อ ข้าวเย็นก็คือข้าวเผาเนี่ย ข้าวตอนเย็นเนี่ยนะ คือเป๋นข้าวเผานะเจ้า อันนี้ก็มาเล่าอู้กั๋นฟังเน่อ ภาษายอง วันละกำสองกำ เฮาก็มาแบ่งปันกั๋นเนาะ เดี๋ยวแม่อุ๊ยจะไปอู้กำแซ่นๆ ไว้นะเจ้า แซ่นๆ ก็คือคลิปสั้นเนาะ เอาคลิปสั้นไปลงกำเนี่ยนะ ข้าวเย็น ข้าวตอน ข้าวเผานะ ก็ข้าวงาย ข้าวตอน ไปเนาะ ข้าวงาย ข้าวตอนผ่านไปแล้ว ตี้ท่านเห็นนี่ จาวยองเปิ้นฮ้องว่าจื๋นไข่นะเจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่าทอดไข่ ก็คือจื๋นไข่ เวลาเปิ้นจะใจ๊กั๋นมาเปิ้นฮ้องจื๋นว่าหยัง ก๋วยทอดก็ฮ้องก๋วยจื๋นเน่อทุกคน อันนี้ก็มาฝากทุกท่านทุกคน
ขอบคุณนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ